มื้อนี้สิเอาเตียงไปให้ ป้าแปร แฟนเราบ่สำบายบ่มีเตียงนอน
ของหนู ของหนู
ก็เลยซื้อเตียงให้เรา
มันบ่หนักอยู่เลยบ่
นั่นน่ะ
มันเข้าบ่ได้กล้อง มันเข้าบ่ได้
ยกใจรถเบนซ์ลุงหมาย เอาไปส่งเรา เดี๋ยวตูนเรา
ทางหน้าเสีย
แต่รถใหญ่มันอย่ามันลมนะ
ลมเทีย
เอารถพ่วงมันพอไปได้
ได้แล้ว
ไปลูก ไปกับพ่อไหม
เอาไปยังไงอ่ะมันก็ รถก็หักตัว
รถนั่งได้
นั่งได้ปะ
จะนั่งกับลุงหมาย นี่ชมวิวด้วย
โอ้ยมันหนักแล้ว
<laughs>
ได้
โอ้
ห้ามหลาย
โอ้ยบรรยากาศดีขนาดเลย
ว่า
บรรยากาศตันนะ
น้ำหลายบ่ได้เก่งลงไปหัน
ฮะ
ลงมากับยังเก่ง
เออ
แต่
มองใจแดงว่าเป็นเก่งว่าเป็นสาย
เนี่ยอาจ
เอาเตียงมาส่งคนป่วยค่ะ มาแล้วลงมาไหมลูก
น้ำมองได้ ไป เออมีตั้งเขา ไป เขา พอดีแหละบ่สูงบ่ต่ำนั่งสบาย เบาพอ
เบาดีครับ
หมาน้อย
เอาด้วยจะไปจับหมาหน่อยได้หมาหน่อย
อีหลาจะไปจับได้แม่มันสิกัดลูก
เออหมาน้อยสิกัดเด้
จับหมาหน่อย
มันชอบของมันชอบ ไปเอาไปทางคุณเลย
เอางั้นกับหลังบักใหญ่เนี่ยนะ
เอาไปทางพี่ กำลังบักใหญ่คนแล้วเนาะ
หลังใหญ่
โอ้
บ่หน่อยเลย
ยก็สิได้อยู่กับหาแนวโตคือกันล่ะมันว่า
มันต้องมาเปียกไว้แถวนี้กันสารนั่น
เป็นหยัง
เออหลังใหญ่อยู่ดิปุ่น
ไหนเพิ่นนอนไส
นี่แหละผู้นอนในห้องผู้เดียวเพิ่น
ป้านอนในห้องตัวเนี่ย
พี่
อยู่น้ำกันครับ
เข้าในห้องเลย
ผู้หนึงนอนอยู่นอกผู้หนึงนอนอยู่ใน
ไปบ่นอนในห้องน้ำกัน
เอามานอนร้อนเอะอัดปานนั้นผู้ใดสิไปนอนหนังใจบ่ออกว่าซื่อดอก
ห้วยเปิดหน้าต่างกันเนาะ
เจ้า โว้ยพ่อใหญ่สีบ้าฝนตก
เอาก็มิดชิดดีอยู่ดิ
เออก็ดีปะนี่
ลมมากสิย่านหยังลม
หัวอยู่เลยนะ
โอ้ยมันก็ธรรมดาสันไทย
ตัวนี้มันเสียง
เอาถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้ยคนใจบุญมากบานบริจาคเตียงให้
หัวขาดบาดเนี่ย
ได้อยู่ก่อนก็บ่ได้ก็ได้ไง
ครับบ่หนักดอกโอ้ยเพิ่นเฮ็ดหนักเห็นบ่บอก
อืมสิยก
นอนผู้เดียว
นอนผู้เดียวแล้วนอนผู้เดียว
นอนผู้เดียว
นั่น
ดีปะนี่ตัวเฮียนน่ะโอ้